Toyota CHR คันนี้ราคาลงจากป้ายแดงไปเกือบ 600,000 บาท และคันนี้นะคะได้เป็นตัวท็อปปีใหม่ไมล์แค่ 70,000 โลค่ะสำหรับใครที่กำลังตามหา CHR บอกเลยคันนี้ห้ามพลาด เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจะด้วยกับน้องเอมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสาขาสุวินทวงศ์ค่ะ วันนี้เอมี่นะคะมาอัปเดตรถในกลุ่มตระกูลรถ crossover ให้ดูค่ะนะคะเป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota CH-R 1.8 Hybrid High รถตัวท็อปปี 19 ฟังก์ชันครบจัดเต็มสำหรับใครนะคะที่กำลังเล็งหาตามหารถ CHR อยู่บอกเลยคันนี้ห้ามพลาดจริงๆค่ะ ได้รถมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยเนียนกริบเลย และทางเพชรยนต์นะคะรับประกันโครงสร้างเลยนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำกับสีกอไม้ค่ะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อได้เลยที่ไว้ด้านล่างใต้คลิปพร้อมแจ้งแอดมินว่าดูคลิปเอมมี่มาดูเป็น CHR คันนี้ทะเบียนนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคลิปอัปเดตรถสวยๆให้ชมนะคะอ่ะมาดูรถกันเลยดีกว่าค่ะนะคันนี้เป็น Toyota CHR นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ได้ไม่นานค่ะพี่ ตัวรถนะไฟหน้าเนี่ยเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะโคมไฟคู่หน้านะคะของเดิมโรงงานเลยนะไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีขุ่นมัวนะคะโคมไฟแท้นะแนบกับตัวชุดสีรถด้านหน้า มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์รอบคันค่ะนะคะเซ็นเซอร์เนี่ยด้านหน้าได้ 4 จุดด้วยกัน มีตัดหมอกมาให้ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ป้ายทะเบียน 9 กไก่ทหาร 6922 กรุงเทพมหานครค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะสีสวยเลยคันนี้รับประกันสีไม่มีกลับสีสาดสีแน่นอน ในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานค่ะ เป็นแม็กขอบ 17 นะคะเป็นแม็ก two-tone ปัดเงา ได้เฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะคะแม็กลายนี้ มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าปี 2025 ค่ะพี่ได้ยางใหม่เลยนะ ปี 2025 นี่ ดอกยางแทบจะไม่เคยลงถนนเลยพี่คันนี้ยางใหม่แกะกล่องนะคะ และพี่ดูเหลี่ยมสันตัวรถของ CHR ค่อนข้างเยอะเลยนะเหลี่ยมสันเนี่ยไม่บุบนะคะเหลี่ยมสันโค้งมนสวยงามทุกจุดเลย กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวพร้อมกับกรอบโครเมียม สวยงามมากๆค่ะ ด้ามเปิดประตูนะคะก็จะเป็นกุญแจ smart keyless นะคันนี้ ดูโครงสร้างกันหน่อยนะ เดี๋ยวดูเสา B ก่อนนี่ โครงสร้างขอบประตูพี่ดูเลยเดิมโรงงานหมดเลยนะ รอยน็อตรอยเม็ดอาร์คนะคะรอยขอบประตูนี่แผ่นเพจนะคะอยู่ตรงนี้แผ่นเพจ CHR ไล่ยาวลงมา เดิมหมดเลยค่ะพี่นะแล้วก็ประตูข้างคนขับพี่ดูเลยนะคะไม่เคยมีการแกะไม่เคยแกะไม่เคยถอดประตูโครงสร้าง เราเน้นความเดิมแน่นอนค่ะนะคะ กระจกเดิมทุกบานนี่กระจกตาโตโยต้าของเดิมนะแล้วก็ในส่วนของตัวนี่ประตูเห็นไหมคะเม็ดอาร์ครางน้ำซีลต่างๆทุกอย่างของเดิมโรงงานหมดเลยนะเดิมสนิทแน่นอนคันนี้ รับประกันโครงสร้างประวัติศูนย์ของคันนี้เข้าศูนย์โตโยต้าทุกระยะตลอดการใช้งานแน่นอนค่ะ สำหรับประตูผู้โดยสารด้านหลังนะคะนี่ CHR ก็จะประมาณนี้นะคะโครงสร้าง ไม่เคยแกะไม่เคยถอดทำสีไม่เคยเปลี่ยนมานะคะโครงสร้างเดิม กระจกเดิมของ Toyota นี่ตรงนี้เลย นะคะ CHR เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่ขับแล้ว feeling ดีนะช่วงล่างดีขับสนุก ไฟท้ายนะคะเป็น LED Light Guiding นะเส้นคมๆสวยงามมากๆค่ะคันนี้ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นตัว C นะหันหน้าเข้าหากันแล้วก็โลโก้ CHR Hybrid อักษรอยู่ครบค่ะ แล้วก็ดูนี่หลังคา เสารับสัญญาณเป็นครีบฉลามนะคะแล้วก็หลังคาเนี่ยสวยนะไม่เคยทำสีไม่มีรอยบุบรอยแบบอะไรร่วงใส่หลังคาไม่มีแน่นอน ฝาท้ายนะคะเป็นระบบแมนนวลอยู่แต่ก็ไม่ได้หนักมากอะไรนะเปิดได้ ด้านหลังนี่มีถาดวางของ มีอะไรให้หมดเลยแล้วก็ยางอะไหล่ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็นี่เป็นชุด นะพวกแม่แรงปะยางพวกนี้มีให้เรียบร้อยนี่ชุดเติมลม ก็คือมีมาให้แล้วนะคะในตัวท็อป โครงสร้างให้ดูโครงสร้างกันหน่อยน้องตะวันโครงสร้างด้านใน นะคะโครงสร้างด้านในก็ดูนะของเดิมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะอันนี้แป๊บหนึ่งอึ๊บ อ่ะให้ดูโครงสร้างกันหน่อย เห็นไหมคะฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะโครงสร้างเนียนกริบเลยพี่ทั้งหน้าและหลัง ไล่ยาวลงมานะคะนี่เดิมหมดเลยนะคันนี้ได้เป็นตัวท็อปป้ายแดงล้านนิดๆนะคะวันนี้มือสองเหลือ 599,000 บาท 599 ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้เห็นไหมเซ็นเซอร์ CHR ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นที่แบบน่าใช้งานมากๆเลยเดี๋ยวชมภายในกันหน่อย ตัวภายในต้องบอกก่อนว่าตัวเบาะนะคะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้า ไฟฟ้ากับ manual รวมกันนะ ถือว่ากัก option อยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ติดนะคะตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction นะทรงได้แบบสวยงามมากๆจับถนัดมือนะคะพร้อมตัวป้องกันการออกนอกเลนนะคะแล้วก็ป้องกันการชน cruise control paddle shift มีมาให้และในตัวท็อปนะคะ multifunction จัดเต็มดูเลขไมล์ เลขไมล์ 71,365 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้นะคะไม่เคยกอเคยกลับเลขไมล์แน่นอนค่ะพี่มาพร้อมกับตัวหน้าจอของเดิมโรงงานพร้อมกล้องมองหลังนะคะแอร์ออโต้ แยกอิสระคู่หน้า เกียร์อัตโนมัติค่ะ ก็จะมีโหมด EV โหมดอะไรพวกนี้ให้เราได้เลือกกันนะเบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮ ภายในคือดีมากๆเลยสวยนะคะกระจกมองหลังตัดแสง ไฟสองหน้า แอร์แบ็กมีทั้งหมด7ใบด้วยกันคันนี้แอร์แบ็ก7ใบเลยนะตัวนี้ คันนี้เนี่ยเลขไมล์น้อยไมล์แท้แน่นอนค่ะพี่รถมือเดียวป้ายแดงนะคะแล้วก็ตัวราคาเนี่ย599,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนน้อยมาก ฟรีดาวน์นะคะผ่อนอยู่ประมาณสัก 9,000 ไปปลายๆแล้วพี่ดูภายในนี่เห็นไหมฮะภายในวัสดุของเขา เก๋นะ สวยเลย กระจกปรับออโต้ 4 บาน ระบบ central lock มองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้า นะคะ เออ คันนี้ดีกับปุ่ม push start ด้วย คือ CHR ต้องบอกก่อนว่าเหมาะสำหรับ นะคะรถที่ขับกัน 2 คนเป็นหลักแล้วกันนะขับเป็นคู่หน้าเป็นหลักเพราะว่าเบาะนั่งด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างนั่งสบาย นั่งสบายเลยแหละ กว้าง และช่วงล่างต้องบอกก่อนว่า CHR เนี่ยดีมากๆนะ ช่วงล่างหนึบเกาะถนนเข้าโค้งแรงๆเนี่ยสบายใจได้เลยหายห่วงค่ะนะคะ เดี๋ยวเอมมี่ขออนุญาตสาธิตนั่งด้านหลังให้ดูหน่อย คือด้านหลังนั่งได้นะคะ นั่งได้ปกติแต่ว่านั่งนานๆเนี่ยอาจจะค่อนข้างเวียนหัวนิดนึง CHR ก็เลยเหมาะกับเป็นรถที่แบบ นั่งกันโอ้แต่กว้างนะเอมมี่สูง 175 175ที่แล้วก็ดูสภาพดิเนี่ยดูข้างหลัง สูงมากๆเลย พื้นที่เหลือนะคะแล้วก็เนี่ยมีพื้นที่ระหว่างขาเหลือมาก แต่ว่าติดเรื่องเดียว CHR นะคะคือเรื่องที่แบบ กระจกด้านหลังเนี่ยค่อนข้างเล็กไปหน่อย แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยรถเนี่ยส่วนมากใช้กันไม่เกินแค่คนสองคนหรอก นะคะคันนี้น่าใช้งาน คือป้ายแดงอ่ะมันล้านกว่าไงพอเป็นมือสองเหลือ500,000กว่าเนี่ย คนก็เลยแบบ ให้ความสนใจ ขายดีนะ รุ่นนี้มาไวไปไวออกไวมาก กล้องบันทึกด้านหน้ามีให้นะคะสำหรับกล้องบันทึกภาพจากทางโตโยต้าเลย ปึ๊บ ห้องเครื่องนะคะนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.8 นะคะเบนซินไฟฟ้านะเป็น 2 ระบบด้วยกัน เครื่องเดิมโรงงานนะคะ รอยน็อตต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิมอยู่นะเนี่ยรอยมาร์กรอยแต้มสีจากโรงงานยังคงสภาพเดิมอยู่ น้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย ดูโครงสร้างกันหน่อยหน่วยโครงสร้าง น็อตไม่มีขยับนะคะฝากระโปรงเดิมสวย ไล่ยาวลงมาซีลให้ดูซีล เนียนมาก นะคะสติ๊กเกอร์ตามอกคำเตือนข้อห้ามจากโรงงานนะคะแล้วพี่ดูรูปมาเนี่ยเห็นไหม เดิมหมด ไล่มานี่นะคะ แล้วก็ดู ด้านล่างเห็นไหมโครงสร้างหลักๆ คือรถพวกนี้นะคะของเราเพชรยนต์เนี่ยเราซื้อเข้ามาเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะซึ่งตัวสภาพรถเนี่ยคุณลูกค้าสบายใจได้หายห่วงได้เลยว่ารถเนี่ยมัน คัดเกรดอยู่แล้วนะคะ เช็คที่มาที่ไปได้เลยจากศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านประวัติศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองรถ crossover Toyota CH-R 1.8 Hybrid High ค่ะ รถปี 2019-2020 เลขไมล์ 71,000 กิโลนะคะกับราคาตั้งขายเพียง 699,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 กว่าบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 7 ปีด้วยกัน ฟรีดาวน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลย เหนือใต้อีสานออกตก ไปได้หมดเลยทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะนะคะสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะ แจ้งแอดมินได้เลยว่าดู CH-R ดูเอมมี่มาคันนี้เท่านั้นนะคะ ยังว่างอยู่จองก่อนได้ก่อนเลยนะคะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่เพชรยนต์เราอัปเดตให้ดูทุกๆวันสำหรับวันนี้นะคะเอมมี่และน้องตะวันตากล้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ